ล้างแล้วก็เด็ดขั้วออกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ การดองเด็กดอกเมเปิลหรือว่ากุ่มฝรั่งก็จะไม่เหมือนดองผักทั่วไปเนาะเนาะถ้าดองผักทั่วไปนะคะ เราก็จะเอาผักมาคั่นกับเกลือใช่ไหมคะ อันเนี้ยก้านเขาจะดอกเขาจะมีความอ่า เปราะบางจ้าบอบบาง ถ้าเราไปคั่นนะคะ ดอกร่วง ดอกจะร่วงแล้วก็จะช่ำก็จะเหลือแต่ก้านนะคะ คุณก็จะได้กินแต่ก้านดองนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีแช่น้ำเกลือนะคะ ใส่เกลือไปอันนี้ผักไม่เยอะมากนะคะ จะใส่เกลือไปประมาณเนี่ยค่ะ ช้อนนิดๆนะคะ นี่นะคะ ช้อนประมาณช้อนครึ่งนะคะ ก็จะแช่ค้างทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าทำตอนเช้าก็ถึงตอนเย็นค่ะ ไม่งั้นบางคนก็แช่ข้ามคืนนะคะ อันนี้นะคะ ผักกุ่มที่หลังจากเราแช่หนึ่งคืนนะ เราก็จะมาเทเอาน้ำออกค่ะ เราก็จะเตรียมน้ำสำหรับดองนะคะ คือถ้าใครมีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำซาวข้าว ถ้าไม่มีน้ำซาวข้าว วันนี้ไม่ไม่ได้หุงข้าวไม่มีน้ำซาวข้าวก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวแทนนะคะ จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็สะดวกดี บางคน บางคนก็ต้มข้าวนะคะ อันนี้ก็สะดวกดีนะคะ ใช้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แล้วก็ ใช้น้ำปริมาณกะว่าให้พอท่วมกับผักของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่ปลายช้อนนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดนึงค่ะ อันนี้ <laughs> แล้วแล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ เป็นคนไม่กินผงชูรส แต่ว่าถ้าดองถ้าเติมผงชูรสก็จะรสชาติดีขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใส่เกลือค่ะ อันนี้จะใช้เกลือประมาณช้อนกว่าๆนะคะ แล้วก็คนให้เกลือละลายนะคะ ดองผักกุ่มเนี่ยเขาจะมีความมันนะคะ เขาจะไม่เปรี้ยวเยอะเหมือนผักอื่น บางคนชอบรสชาติเปรี้ยวก็เติมน้ำส้มสายชู อ่า ได้แล้วค่ะ อันนี้น้ำขนาดนี้นะคะ เกลือช้อนครึ่งนะคะ นะคะ แล้วก็เอาผักลงได้เลยค่ะ ให้มันท่วมนะคะ มันใหญ่เกินนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณสองวันนะคะ ตอนนี้ใครอยากให้เป็นไวขึ้นก็เอาไปตั้งตากแดดได้เลยนะคะ ตอนนี้วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ก็จะไปตั้งในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ ในในที่อากาศอบอุ่นหน่อยนะคะ เพราะอากาศร้อนก็จะเร่งให้ ผักดองเนี่ยเป็นเร็วขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวรอกินนะคะ ตอนนี้ก็ครบสองวันแล้วนะคะ กลุ่มดอง เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ดองผักกุ่มนะจ๊ะ ผักกุ่มฝรั่งจ้ะ อืม อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ขอบอก ไม่ไม่ใช่ขี้โม้นะ อร่อยจริงๆ เหมือนผักกุ่มบ้านเรานะคะ รสชาติแบบ มีความรู้สึกเหมือนนั่งกินผักกุ่มดองบ้านเราที่เป็นยอดๆนะคะ รสชาติเดียวกันเลยนะคะ เราเนี่ยไม่เปรี้ยวมากนะคะ ไม่เปรี้ยวปี๊ดมีความนัวแบบเพราะว่าเราใส่น้ำตาลไป ผสมนิดนึงนะคะ น้ำตาลและผงชูรส แล้วขอบอกนะคะ กินกับน้ำพริกอะไรเข้ากันที่สุด ขอแนะนำน้ำพริกปลากระป๋องจ้า อร่อยเข้ากันมากเลย เพราะว่าปลากระป๋องที่นี่เขาจะนัวมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมากินเลยนะคะ อืม อร่อย อืม เดี๋ยวบอกสูตรอีกทีนึงนะคะ ก็คือเนี่ยแหละค่ะ ชามประมาณเท่านี้นะคะ ก็ น้ำค่ะหนึ่งลิตรนะคะ น้ำก็คือเต็มนี่นะคะ แล้วก็เกลือช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็น้ำตาลไม่ถึงครึ่งช้อนนะคะ ผงชูรสนิดนึง นะคะ อร่อยเลยค่ะ อร่อยนัวมาก ต้องเก็บดองทุกปีจ้า อร่อยจริงๆค่ะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ